อนาคตเริ่มต้นที่นี่ แผนวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์หากคุณหลงใหลในโลกของเทคโนโลยีชอบสร้างสรรค์และอยากเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนอนาคตแผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์พร้อมพาคุณก้าวสู่เส้นทางงอที่ใช่ เราสอนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงทักษะขั้นสูงที่ตลาดต้องการการเขียนโปรแกรมและการพัฒนาแอปพลิเคชันออกแบบเว็บไซต์และ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลระบบเครือข่ายและความปลอดภัยทางไซเบอร์ เอ ไอ และ Data Science เทคโนโลยีเปลี่ยนโลก ไอ โอ ที และเทคโนโลยีคลาวด์ที่ขับเคลื่อนอนาคตเรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริง ฝึกปฏิบัติกับอุปกรณ์ที่ทันสมัยได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมสร้างโปรเจกต์จริงเพื่อเตรียมพร้อมสู่โลกการทำงานจบแล้วทำงานอะไรได้บ้างคุณสามารถเป็นโปรแกรมเมอร์หรือนักพัฒนาแอปพลิเคชันวิศวกรเครือข่ายหรือผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยไซเบอร์นักวิเคราะห์ข้อมูล Data Analyst และนักพัฒนา เอ ไอ หรือแม้แต่ผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยี โอกาสรอคุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะอยากสร้างนวัตกรรมหรือทำงานในบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกแผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์คือจุดเริ่มต้นของคุณ